สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ซึ่งระบบ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เปิดให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มโครงการคนละครึ่งมาตรวจสอบสิทธิ์กันนะครับ เดี๋ยวเรามีวิธีการตรวจสอบสิทธิ์กันยังไงไปดูกันครับ
ครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แล้วกดเข้าไปตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์กันนะครับ จากนั้นก็กรอกหมายเลขประชาชน สิบสาม หลักของตนเองนะครับ ตามด้วยชื่อและนามสกุล หากมีชื่อกลางไม่ต้องกรอกในชื่อกลางนะครับ และหลังจากนั้นก็มาเลือกที่วันเดือนปีเกิดว่าในบัตรประชาชนระบุอะไรบ้าง หลังจากนั้นก็กดตรวจสอบสถานะ สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์ ระบบก็จะบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์เราชนะ จะได้รับวงเงินสิทธิ์เราชนะตลอดระยะเวลาโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกทุกวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์ ซึ่งจะเริ่มใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป สามารถสะสมใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนี่เป็นตารางนะครับ ว่าเงินจะเข้าวันไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่ครับ สำหรับท่านที่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาท ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระบบก็จะแจ้งว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับ ซึ่งกฎเกณฑ์นี้ทางครม.จะพิจารณาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อนาคตข้างหน้าอาจมีการเปลี่ยนแปลงต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือรับราชการ หรือเป็นผู้รับบำนาญต่างๆนะครับ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะเหมือนกันนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาในครั้งนี้นะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ